บริษัทไทยกูลิโกะจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายกูลิโกะ อัลมอนด์โคกะ ยอดขายอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น หลังจากได้มีการเปิดตัวครั้งใหญ่ไปเมื่อปีที่ผ่านมา เพื่อรุกตลาดนม plant-based ต่อยอดนมทางเลือกภายใต้แบรนด์กูลิโกะ อัลมอนด์โคกะ สร้างปรากฏการณ์เจาะกลุ่มตลาดในประเทศไทย ด้วยความโดดเด่นที่เป็นนมเพื่อสุขภาพและความงามแบบครบจบในกล่องเดียว ล่าสุดเดินหน้ามอบประสบการณ์ครั้งใหม่เนรมิตพื้นที่ใจกลางเมืองจัดงานกูลิโกะ อัลมอนด์โคกะ Goodness Festival เทศกาลแห่งการดื่มนมกูลิโกะ อัลมอนด์โคกะโดยได้ดึงเอิร์ทมิกซ์มาสร้างความสุขแชร์เคล็ดลับ การมีสุขภาพที่ดีคุณประโยชน์จากนมอัลมอนด์โคกะ พร้อมด้วยเมนูสุดพิเศษ งานนี้อัดแน่นไปด้วยกิจกรรมมากมายตลอดทั้งวัน เรียกได้ว่าอร่อยสุขภาพดี beauty ครบจบในกล่องเดียวครับ
อ๋อกิจกรรมในวันนี้เราใช้ชื่อว่า กูลิโกะ อัลมอนด์ โคกะ Goodness Festival นะครับก็อย่างที่แจ้งไปบนเวทีคือว่าปีนี้เป็นปีที่สองที่เรานำเอาสินค้าที่เป็นนมอัลมอนด์มา launch ที่เมืองไทยนะครับเราเริ่ม launch ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคเมืองไทย แล้วก็แฟนคลับของกูลิโกะเป็นอย่างดีนะครับงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่เราอยากจะ บอกคำขอบคุณนะครับให้กับผู้บริโภคเราทุกท่าน ในขณะเดียวกันเราก็มีกิจกรรมสนุกๆนะครับได้น้องเอิร์ธได้น้องมิกซ์มาช่วยในการทำให้กูลิโกะอัลมอนด์โคกะเรามีสีสันมากขึ้นนะครับเราก็ให้คำมั่นสัญญากับผู้บริโภคเมืองไทยนะฮะว่าเราก็จะตั้งใจผลิตสินค้าที่ไม่ใช่เฉพาะอร่อยอย่างเดียวนะครับแต่มีคุณภาพแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพที่ดีนะครับสามารถดื่มได้ทุกวันสามารถดื่มได้บ่อยๆโดยที่ไม่รู้สึกผิดนะครับ
อยากให้ช่วยพูดถึงความพิเศษของตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้สักนิดนึงค่ะว่ามันพิเศษว่ามันแตกต่างยังไงบ้างคะ
ถ้าเกิดพูดถึงตัวอัลมอนด์โคกะนะคะ อย่างที่บอกว่านมอัลมอนด์มีเยอะ แล้วก็มีหลายแบรนด์ที่มาก่อนเรานะคะ แต่ว่าเราเป็นแบรนด์แรกที่เรามีวิตามิน อี ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการช่วยทำให้เราเนี่ยสวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะ นอกจากตัววิตามิน อี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเรายังมีไฟเบอร์สูงที่ช่วยในเรื่องของระบบการขับถ่ายที่ดี แล้วก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลนะคะ ดังนั้นเนี่ยมีสามคุณสมบัติที่ดีเนี่ยรับรองดื่มแล้วเนี่ยสวยครบจบในกล่องเดียวแน่นอนค่ะ
กับการเลือกน้องทั้งสองคนมาร่วมกิจกรรมในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คืออย่างที่บอกค่ะว่าด้วยความที่น้องเนี่ยโด่งดังมาก แล้วก็ฐานแฟนคลับเนี่ยเหนียวแน่นมากๆจริงๆนะคะ
โอ้โห
แล้วที่สำคัญคือเรามองว่าน้องสองคนเนี่ยสามารถที่ present เรื่องของแบรนด์เราได้ดีมากๆ ที่สำคัญการส่งต่อเรื่องของสุขภาพดี อร่อยและสุขภาพดีเนี่ยเหมาะกับบุคลิกของน้องทั้งสองคนอย่างยิ่งยวดมากๆจริงๆค่ะ
ทีนี้มาถึงทั้งคู่บ้าง
ครับ
มาร่วมงานกับคุณเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจมาก ๆ เลยครับ ที่ได้มาร่วมงานกับกูลิโกะนี่คือครั้งแรกเลยของเอิร์ทมิกซ์นะครับก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากเหมือนกันที่แบบเฮ้ยตอนที่มีคนติดต่อมาว่าเอ้ยอยากไปงานกูลิโกะไหม
ใช่ อืม
เราตอบตกลงเลยทันทีครับผมแทบ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
จะไม่คิดเลย ก็ขอบคุณกูลิโกะมากนะที่ให้โอกาสเอิร์ทมิกซ์นะครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยที่ให้การ
ใช่
support กูลิโกะแล้วก็เอิร์ทมิกซ์เป็นอย่างดีขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เขามีชื่อเสียงกันมานมนานเนาะ กูลิโกะ แล้วก็
ใช่
อ่า อย่างที่บอกไปปีที่แล้วเนี่ย เพื่อน ๆ ผมได้มาร่วมงานกับ กูลิโกะ แล้วเขาก็คือ ก็มาเล่าให้ฟังว่าแบบประทับใจมาก แล้วพอแบบเช็กงานมา ก็คือเรารับเลยนะครับ แล้วก็ดีใจจริง ๆ ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็เหมือนเป็นอีก อีกคน อีกคู่หนึ่งที่ส่งเสริมในการบริโภคนมอัลมอนด์ครั้งนี้ก็ดีใจที่ อ่า ได้มา present ให้กับทาง กูลิโกะ ก็ขอบคุณนะครับที่ อ่า เลือกพวกเรามานะครับในวันนี้
ยินดีค่ะ
สุดท้ายอยากให้คุณช่วยฝากตัวผลิตภัณฑ์อัลมอนด์โคกะหน่อยค่ะ
ครับก็ขอฝากกูลิโกะ อัลมอนด์โคกะนะครับกับผู้บริโภคเมืองไทยนะครับ เอ่อเราขึ้นมาเป็นหนึ่งในสามได้นะครับภายในช่วงเวลาแค่ สิบแปด เดือนนะครับในกลุ่มที่เป็น plant based milk ที่เป็น ยู เอช ที format หรือที่ตัวที่ไม่ใช่ soy milk นะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากผู้บริโภคก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ผู้บริโภคเมืองไทยจะชื่นชอบนะครับถ้าเกิดใครยังไม่เคยทาน แนะนำให้ทานนะครับเพราะว่าทุกทุกคนที่ทานน้อยมากๆที่จะมีใครบอกว่าไม่ชอบนะครับแล้วเราก็มีหลายรสชาติให้เลือกนะครับก็ฝากกูลิโกะ อัลมอนด์โคกะไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยครับ